เมื่อวันอาทิตย์ที่ สอง มีนาคมที่เพิ่งผ่านมานะครับโหคุณผู้ชมมันเพิ่งมีงานที่ยิ่งใหญ่งานหนึ่งระดับโลกเพิ่งจัดเสร็จสิ้นไปเลยครับ งานนั้นก็คือโตเกียวมาราธอน สองพันยี่สิบห้า ครับ มันไม่ใช่แค่งานวิ่งธรรมดาธรรมดานะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ Summary Reporter จะมาเล่าให้ฟังครับ กับความยิ่งใหญ่ของโตเกียวมาราธอน ก่อนที่เราจะไปคุยในเรื่องของโตเกียวมาราธอนนะ คือผมเนี่ยอยากจะมาเล่าให้ฟังก่อนว่านอกเหนือจากโตเกียวมาราธอนเนี้ยมันมีงานมาราธอนระดับ major ระดับโลกงานไหนบ้างนอกเหนือจากโตเกียวนะ ที่แรกครับบอสตันมาราธอนครับ ที่สองครับคือลอนดอนมาราธอนครับ งานที่สามก็คือเบอร์ลินมาราธอน งานที่สี่คือชิคาโกมาราธอน แล้วก็งานที่ห้านิวยอร์กซิตี้มาราธอน คุณผู้ชมจะเห็นว่าไอ้เมืองห้าเมืองก่อนอันนี้เป็นงานที่อยู่ทางฝั่งนอกเหนือจากเอเชียใช่ไหม จะมีแค่โตเกียวมาราธอนที่เดียวนี่แหละที่แบบจัดในเอเชียบ้านเรานะครับ ซึ่งเป็นงานที่มี Impact ต่อภูมิภาคเอเชียมาก เพราะมันจะเป็นงานที่ดึงดูดนักวิ่งจากทั่วโลกมายังแบบภูมิภาคเอเชียอะไรเงี้ยครับ ความยิ่งใหญ่ของมันยังไม่มีแค่นี้นะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่างานนี้มันมีคนวิ่งหรือมีคนสมัครกันกี่คนนะครับ สำหรับนิวยอร์กซิตี้มาราธอนนะคุณผู้ฟัง มันจะมีนักวิ่งเนี่ยประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน คน ชิคาโกมาราธอนเนี่ยมีนักวิ่งประมาณ สี่หมื่น คนเลขกลมๆนะครับ เบอร์ลินมาราธอนก็มีประมาณ สี่หมื่น คน บอสตันมาราธอนมีนักวิ่งประมาณ สามหมื่น คน ลอนดอนมาราธอนครับมี สี่หมื่น คน แล้วก็โตเกียวมาราธอนปีล่าสุดเนี่ยมีนักวิ่งประมาณ สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า คนนะครับ แต่คุณผู้ฟังครับ เห็นตัวเลขหลักหมื่นใช่ไหม แต่ที่จริงแล้วเนี่ยเขาไม่ได้สมัครกันหลักหมื่นนะ เขาสมัครเป็นหลักแสนคน คืออย่างโตเกียวมาราธอนปีล่าสุดเนี่ยนะครับ มีผู้สมัคร สามแสน คนทั่วโลกนะคุณผู้ชม คืองานแข่งวิ่งที่แบบว่ามีคนสมัครทั่วโลก สามแสน คน แต่แบบมีคนได้มีสิทธิ์วิ่งแค่ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน กว่าคนเนี้ย คือมันไม่ใช่แบบว่าเราอยากจะวิ่งก็ไปวิ่งได้ หรืออย่างลอนดอนมาราธอนครับ คือลอนดอนมาราธอนเนี้ยมีนักวิ่งประมาณ สี่หมื่น คนใช่ไหมในงานอีเวนต์ แต่จริงๆแล้วมันมีคนสมัครในงานเนี้ยประมาณ สี่แสนห้าหมื่น กว่าคน โหแบบเท่ากับว่านักวิ่งที่มาวิ่งงานนี้ได้จริงๆก็จะมีแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ จากนักวิ่งที่สมัครกันทั่วโลกครับ มันคือการวิ่งระยะทางประมาณ สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตรใช่ไหมครับ ระยะทางประมาณ สี่สิบสอง กิโลเมตรเนี่ย ถ้าเทียบกันให้เห็นภาพนะครับ จากกรุงเทพไปปทุมธานีเนี่ยมันประมาณ สี่สิบหก กิโล จากกรุงเทพไปนครปฐมประมาณ ห้าสิบหก กิโล เท่ากับว่างานมาราธอนครั้งนึง ครั้งหนึ่งเนี่ยคือแบบว่าแทบจะเป็นการวิ่งจากจังหวัดหนึ่งไปยังจังหวัดหนึ่งได้เลยเนาะ ซึ่งแบบว่าเป็นงานที่แบบว่าคนวิ่งได้เนี่ยต้องร่างกายถึงฝึกซ้อมมาดีจริงๆ แล้วก็แบบว่าต้องจิตใจแบบกล้าแกร่งมากที่จะพร้อมจะวิ่งนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าไม่ใช่ว่าใครนึกอยากจะไปวิ่งก็ไปวิ่งได้นะครับโหคนสมัครแบบ สามแสน สี่แสน คนเงี้ยคัดเหลือประมาณ สามหมื่น กว่าคน มันมีวิธีการคัดเลือกประมาณ สาม รูปแบบในการแข่งขันงานอย่างนี้นะครับ รูปแบบแรกนะครับ คือรูปแบบแรกเรียกว่า Elite เขาจะคัดเลือกโดยการที่ว่าขอดูสถิติของผู้สมัครนะว่าคุณทำเวลาได้ตามกำหนดไหม ถ้าคุณทำเวลาได้ตามที่กำหนดสำหรับงานอื่นได้เนี้ย คุณก็เอาสถิตินั้นมาสมัครในงานแข่งขันของเรา ก็จะได้รับการคัดเลือกเป็นกรณีพิเศษนะครับ เช่น อุ๊ย จบการแข่งขันประมาณ สี่สิบสอง กิโลด้วยสถิติต่ำกว่า สอง ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที หรือสถิติต่ำกว่า สาม ชั่วโมงนี้ คุณก็เอาผลการแข่งขันนั้นมาสมัครในรูปแบบแรกเนาะ รูปแบบ Elite เป็นนักวิ่งตัวจริงเสียงจริงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ รูปแบบที่สองครับคุณผู้ชม เป็นรูปแบบที่เรียกว่า Charity ครับ คือเจ้ารูปแบบนี้โหเป็นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดการเข้ารับการคัดเลือกเนาะ เช่นสมมุติว่างานนี้เราจะมีคนประมาณ สามหมื่นแปดพัน คนในจำนวนนักวิ่งใช่ไหม ก็จะมีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ สี่พัน คนในการสมัครรูปแบบ Charity เจ้ารูปแบบ Charity เนี้ยคือคุณผู้ชมต้องจ่ายเงินประมาณ หนึ่งแสน เยน แปลงเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองหมื่นแปดพัน บาทในการสมัครวิ่งรายการนี้นะครับ ก็คือ Charity เขาจะเอาเงินเราไปนั่นแหละครับ องค์กรการกุศลต่างๆนานาเนาะ ซึ่งในปีที่ผ่านมาเนี่ยปี สองพันยี่สิบห้า ที่เพิ่งผ่านพ้นไปนี้มีองค์กรการกุศลประมาณ สามสิบเก้า องค์กรนะครับ ที่แบบว่าเราจะเอาเงินไปบริจาคเพื่อเข้ารับการวิ่งเนาะ มันจะมีองค์กรอะไรบ้างก็เช่นเนี่ยครับ องค์กรประมาณแบบ Japan Environment Education Room to Read Japan Japan Cancer Society องค์กรอย่างแบบว่า Action Against Child อะไรเงี้ย พวกองค์กรการกุศลพวกเนี้ยเขาก็จะเอาเงินที่เราบริจาคเนี้ยไปบริหารจัดการเนาะ แล้วเวลาที่เราสมัครกับองค์กรอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะมีแบบว่าคุณต้องการแรงสนับสนุนอะไรจากทางองค์กรไหม อยากได้ที่พักหรือว่าอยากได้แบบที่สำหรับผู้ติดตามให้ไปรอระยะทางระหว่างแข่งขันไหม แล้วก็จะเขาจะมี กองเชียร์ครับ เขาจะแบบเขาจะมีป้ายชื่อครับ ให้เราแปะระหว่างการวิ่ง แล้วก็จะมีแบบว่าคนจากองค์กรเนี้ยมาตะโกนคอยเชียร์ว่า เอ้ย คุณโบสู้ๆนะคะ ระหว่างการวิ่งเนาะ รูปแบบนี้ก็นั่นแหละครับ แสนหนึ่ง แสนเยนก็ประมาณ สองหมื่นแปดพัน บาท ถ้าคุณผู้ฟังอยากจะเลือกรูปแบบการสมัครรูปแบบนี้นะ แต่ต้องบอกว่ามันหมดไวมาก คือไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมง รูปแบบ Charity เนี้ยก็จะเต็มแล้วครับ ใครสมัครก่อนก็ได้ก่อนนะครับ แล้วก็รูปแบบที่สามครับ ที่เรียกว่าวัดดวงหรือลอตโต้ครับ โอ้ อันนี้คือจะแบบว่าจะ วัดดวงสุดๆครับ ยกตัวอย่างกันนะในปี สองพันยี่สิบ เนี่ย โตเกียวมาราธอนเนี่ยมันมีผู้สมัครลอตโต้เนี่ย สองแสน สามแสน คนเนี้ย มันก็จะมีการสุ่ม ในอัตราหนึ่งในสิบ คือนอกจากเราเลือกการวิ่งนี้แล้วเนี่ย มันเหมือนเป็นการแบบว่างานวิ่งเนี้ยจะเลือกเราด้วยหรือเปล่านะ คือถึงบอกว่าแบบงานนี้มันไม่ใช่สำหรับวิ่งเก่งเท่านั้น แต่ว่าต้องมีดวงด้วยแล้วก็ต้องมีเงินด้วยเนาะ ลุ้นผลแบบลอตโต้เนี้ยก็มีค่าสมัครประมาณ ห้าพัน บาทในการยืนยันการสมัครเนาะ ก็โอ้โหแบบต้องใช้ดวงด้วยแล้วก็ต้องใช้เงินด้วยอะไรเงี้ยนะครับ ก็นั่นแหละครับ สาม รูปแบบ รูปแบบแรกคือ เอ้ย คุณเป็น elite เลย คุณเป็นนักวิ่งตัวท็อปเลย ทำสถิติได้ดีมาก คุณก็ส่งผลการวิ่งของคุณไป ก็อาจจะได้รับคัดเลือก รูปแบบที่สองคือคุณสมัครแบบ Charity เนาะ แสนเยน จ่ายเงินแล้วก็ประมาณแบบ สองหมื่น กว่าบาท สมัครก่อนได้มีสิทธิ์ได้ก่อน รูปแบบที่สามคือแบบว่า เอ้ย สุ่มเลย คุณเลือกงานวิ่งไม่พองานวิ่งนี้จะเลือกคุณหรือเปล่า ซึ่งต้องบอกว่าไม่ใช่แค่โตเกียวมาราธอนนะคุณผู้ชม ไอ้งานมาราธอนอื่นๆเนี่ยก็ใช้วิธีประมาณนี้คล้ายๆกันเหมือนกัน ทีนี้ครับเรามาลองคิดกันเล่นๆนะครับว่า เอ้ย แล้วมันจะมีเงินสะพัดในรายการวิ่งครั้งนี้กี่บาทเนาะ ผมลองกดเครื่องคิดเลขเล่นๆนะครับว่า เออ สมมุติว่าเราสมัครในรูปแบบลอตโต้ใช่ไหมคุณ สมัครกันลอตโต้เนี่ยประมาณ ห้าพัน บาท ผมกดเครื่องคิดเลขแล้วก็จะประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท คือเงินที่จะเข้าไปหมุนเวียนในรายการแข่งขันนี้นะครับ ไปรูปแบบของ Charity ครับ Charity คือแบบว่า Donation นะเนาะ ประมาณคนละ สองหมื่นแปดพัน มั้งครับ ก็จากคนยอดสมัครประมาณ สามพัน คนแล้วกันเนาะ เงินก็จะเงินสะพัดประมาณ หนึ่งร้อยหก ล้านบาท ก็ตีไปแล้วก็ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านเนาะ เท่ากับว่าลอตโต้เนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้าน มีเงินหมุนเวียนในการแข่งขันเนาะ หรือสมัครแบบ Charity ก็เงินประมาณ หนึ่งร้อย ล้านในการแข่งขัน คือต้องบอกว่างานแข่งขันเนี่ย แค่สมัครสองรูปแบบนี้ก็มีเงินหมุนเวียนไปแล้วประมาณแบบว่า สองร้อย กว่าล้านบาท นี่ยังไม่นับเงินจากสปอนเซอร์ เงินจากมูลนิธิหรือองค์กรต่างๆที่สนับสนุนในงานในงานวิ่งอย่างนี้นะครับ แล้วก็ในโตเกียวมาราธอน สองพันยี่สิบห้า เนี่ยครับ มันมีอาสาสมัครประมาณ หนึ่งหมื่นสามร้อยสี่สิบสี่ คนครับ มีนักวิ่งประมาณ สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า คนนะครับ แล้วก็ตลอดระยะการวิ่ง สี่สิบสอง กิโลเนี้ยก็จะมีกองเชียร์ตลอดข้างทางเนี้ยเกือบเกือบหนึ่งล้านคนเลยก็ว่าได้นะครับ โหแบบว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆ ในแง่ของเงินรางวัลครับคุณผู้ชม คนที่ได้ชนะการแข่งขันเนี้ยอันดับหนึ่งก็ได้เงินไปเลยครับประมาณ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทครับ คนที่จะได้ชนะอันดับที่สองเนี่ยก็ได้เงินรางวัลประมาณ เก้าแสน บาท แล้วก็คนที่ชนะอันดับที่สามเนี่ยก็ได้เงินประมาณ สี่แสนห้าหมื่น บาท แต่ว่าเชื่อผมเถอะว่า เงินรางวัลตรงนี้มันอาจจะแบบว่าเทียบไม่ได้กับบรรยากาศหรือว่าแบบการเปิดตัวท่ามกลางงานเมเจอร์ระดับใหญ่อย่างนี้ของนักวิ่งนะครับ นอกจากนี้นะครับมันยังมีธุรกิจที่ได้รับผลประโยชน์จากงานแข่งขันนี้ด้วยนะครับ เช่นเออมันมีแพ็คทัวร์สำหรับนักวิ่งแล้วก็สำหรับผู้ติดตามนะครับ เช่นเนี่ยเออมันมีแพ็คทัวร์มา สองหมื่นสี่พัน บาทเนี่ยเขาก็จะมารับเราตั้งแต่สุวรรณภูมิหรือรับเราตั้งแต่ประเทศไทยเลยเนี่ยไปจนถึงที่ญี่ปุ่นเลยนะก็จะมีแบบว่าการหาโรงโรงแรมแรมให้ มีการพาไปทัวร์ museum ต่างๆ มีการพาไปทัวร์ตลอดการแข่งขันว่าเอ้ยก่อนวันแข่งขันเราจะมีจุดไหนบ้างที่น่าแวะอะไรเงี้ยหรือแบบพาไปชมนิทรรศการสำหรับนักวิ่งนะครับ คือมันก็แบบว่าเป็นการธุรกิจรูปแบบหนึ่งที่ทำให้แบบว่างานนี้มันกระตุ้นหรือว่ามีงานนี้มันมีเศรษฐกิจหมุนเวียนอย่างมากเลยนะครับ ถึงได้บอกครับว่างานนี้ครับมันไม่ใช่แค่งานวิ่งธรรมดาธรรมดาแต่ว่ามันเป็นงานที่รวบรวมบรรดานักวิ่งรวบรวมธุรกิจแล้วก็รวบรวมเงินหมุนเวียนแบบว่าหลักร้อยล้านอยู่ในงานแข่งขันงานนี้ครับ อย่างที่บอกไปนะครับคุณผู้ชมว่างานนี้ครับวิ่งเก่งอย่างเดียวไม่ได้ ต้องมีเงินแล้วก็ต้องมีดวงด้วยเรื่องนี้สำคัญมาก แต่นะครับมันก็แลกกับการได้อยู่แบบท่ามกลางคนที่ชอบการวิ่งเหมือนกัน ได้วิ่งในกรุงโตเกียวเนาะบรรยากาศสวยๆ มีกองเชียร์เกือบล้านคนโหแค่คิดก็ฟินแล้วครับสำหรับคลิปนี้ครับโตเกียวมาราธอนไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าครับสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ